ซุปหน่อไม้ใส่งาแซ่บๆ สวัสดีครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราจะทำซุปหน่อไม้ใส่งา จะไปชมวิธีทำพร้อมๆ กันเลยครับ อันดับแรกก็เอางาไปคั่วครับ แล้วก็มาตำให้ละเอียดตามชอบนะครับ เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับผม ได้เวลาตำหอมแล้วครับ ได้เวลาลงมือทำ หอมนี่ก็ตำละเอียดตามชอบครับผม ที่เหลือก็ใส่พริกลงไปครับ พริกนี่ก็ตำละเอียดนิดนึง หรือมักลูกโดดก็บ่ต้องละเอียดครับ มาเข้าเวทีเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นผักแพวครับ กับผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีต้นหอม มะนาว สะระแหน่ครับ ลงมือทำกันเลยครับ พริกที่เราโขลกไว้ตอนแรก เอาลงมาตำอีกรอบนึงครับ นิดๆ ที่เหลือก็ใส่หน่อไม้ลงไปครับ ใส่หน่อไม้ลงไปเลย หน่อไม้นี่ต้มใส่น้ำใบยะนางกับใบแมงลักไว้ก่อนแล้วครับ เฮ็ดให้มันเย็น ปล่อยไว้ให้มันเย็นแล้วก็ค่อยมาซุป ขั้นตอนต่อไปก็ใส่งาลงไป ตามด้วยผงนัวครับ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็น้ำมะนาว สูตรบ้านๆ ครับ ทำกินเองที่บ้านได้ครับ ง่ายๆ เมนูง่ายๆ ครับ ซุปหน่อไม้ใส่งา ตามด้วยน้ำปลาร้า อื้อหือ หอมหวนๆ ที่เหลือก็ยั่วครับพี่น้อง ตำเข้าไป ยั่วเข้าไป ให้เข้าที่เข้าทางครับ สีสัน น่ารับประทานมาก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ต่อไปเป็นการซิม ซิมเรียบร้อยแล้ว ได้ที่ได้ทาง ใส่ผักลงไปครับ ผักที่เราซอยไว้ครับ หอม สะระแหน่ ผักแพว ผักชีใบเลื่อยครับ คลุกคลิกให้เข้ากันครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่งา แบบบ้านๆ ครับ เมนูง่ายๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพ่อแม่คูก้าพาแซ่บ ขอบคุณครับ